สงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อนุมัติงบกว่า หนึ่งร้อยสี่ ล้าน จัดงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ รายละเอียดประเด็นนี้จะเป็นอย่างไร วันนี้ TNN ออนไลน์จะมาเผยให้ฟังครับ นางสาวเกณิกาอุ่นจิต รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี มีมติอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยสี่ล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทครับ เพื่อนำไปดำเนินโครงการมหาสงกรานต์ World Water Festival เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เมษายนนี้เป้าหมายก็เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว โดยการสร้างสิทธิบัตร Intellectual Property Festival เพื่อเชิดชูงานที่มีเอกลักษณ์ความเป็นไทย คาดว่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้าร่วมงานนี้มากกว่า สองแสน คน สร้างรายได้และเงินหมุนเวียนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท งานมหาสงกรานต์ World Water Festival เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นที่กรุงเทพมหานคร และพื้นที่อัตลักษณ์ ห้า ภูมิภาคทั่วประเทศไทย เพื่อร่วมอนุรักษ์และสืบทอดประเพณีอันงดงามของไทย และเฉลิมฉลองในโอกาสที่องค์การเพื่อการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้ประกาศขึ้นทะเบียนให้สงกรานต์ในประเทศไทย เป็นรายการมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ นอกจากนี้ยังมีเป้าหมายผลักดันให้ประเทศไทยติดหนึ่งในสิบประเทศสุดยอดเฟสติวัลของโลก โดยมีกลุ่มเป้าหมายก็คือนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติจากทั่วโลกครับ สำหรับกิจกรรมภายในงานนี้ก็มีมากมายครับ อย่างเช่น ขบวนรถพาเหรดสงกรานต์จากกลุ่มจังหวัดเป้าหมาย สิบหก จังหวัด สิบเอ็ด อุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ การแสดงทางศิลปวัฒนธรรมอย่างเช่น โขน รำ มโนรา การแสดงดนตรีจากศิลปินที่มีชื่อเสียงทั้งในประเทศและต่างประเทศ ลานสงกรานต์ ห้า ภาค นำเสนอประเพณีสงกรานต์ในแต่ละภูมิภาค การแสดงน้ำพุประกอบดนตรี อุโมงค์น้ำ ถังน้ำล้นยักษ์ การทำบุญตักบาตร รดน้ำผู้สูงอายุ และส่งน้ำพระเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทยครับ